สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ย ดัชนีหลักๆ ก็ปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์กันหมดเลย ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ลงไปประมาณเอ่อ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ถึงเกือบเกือบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ดูเหมือนนักลงทุนจะแบบชะลอชะลอรอดูอะไรบางอย่างอยู่ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ โดยอิงจากบทวิเคราะห์หัวข้อตลาดหุ้นสหรัฐ Fed และปัจจัยกดดันครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ก็เอ่อตัวแปรสำคัญที่ทุกคนจับตาตอนนี้ จริง ๆ ก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed นะคะที่กำลังจะมีขึ้น คือตลาดส่วนใหญ่เขาก็คาดการณ์กันว่า Fed น่าจะยังเอ่อยังไม่รีบร้อนตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย เหมือนอยากจะรอดูข้อมูลก่อนนะคะ โดยเฉพาะผลกระทบจากเรื่องภาษี ว่าจะมีผลต่อเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมยังไง แม้ว่าจะมีแรงกดดันจากข้างนอกให้ลดดอกเบี้ยอยู่บ้างก็ตามนะคะ
อ๋อครับ ก็คือรอ Fed เป็นหลักก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งการตัดสินใจของ Fed นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันส่งผลต่อต้นทุนการกู้ยืม แล้วก็เป็นเหมือนสัญญาณบอกทิศทางเศรษฐกิจในมุมมองของ Fed ด้วยค่ะ
ครับ แล้วนอกจากการรอ Fed เนี่ย ผมเห็นว่าเรื่องผลประกอบการบริษัทต่างๆ ที่ทยอยประกาศออกมา ก็ดูเหมือนจะเป็นอีกปัจจัยที่แบบว่าส่งผลไม่น้อยเลยนะครับ มีทั้งดีทั้งร้ายปนๆกันไป
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สะท้อนภาพความไม่แน่นอนได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ คือมีหุ้นที่ไปได้สวยอย่าง SoFi Technologies หรือว่า Corning อันนี้ราคาพุ่งขึ้นเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จากผลประกอบการที่ดี
โห สิบสองเปอร์เซ็นต์นี้เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกันหุ้นใหญ่อย่าง Merck หรือโดยเฉพาะ ยู พี เอส เนี่ยค่ะ อันนี้ร่วงไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เลย หลังจากที่รายงานกำไรต่ำกว่าคาด แล้วก็ยังมี UnitedHealth Group อีกตัวที่ลงไป เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังปรับลดคาดการณ์กำไรทั้งปีด้วยค่ะ
เอ้าเหรอครับ อันนี้ก็น่าจะฉุดตลาดพอสมควรเลยสิครับ
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็เป็นตัวฉุดตลาดที่สำคัญเลย มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่านักลงทุนมองภาพรวมเศรษฐกิจ หรืออย่างน้อยก็บางกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างเช่นโลจิสติกส์หรือว่าสุขภาพเนี่ยดูความกังวลมากขึ้นค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าถึงแม้ภาพรวมดัชนีจะดูเหมือนไม่ค่อยดี แต่ก็ยังมีหุ้นรายตัวที่ยังแข็งแกร่งอยู่ แล้วถ้าเรามองกว้างออกไปกว่าแค่เรื่องผลประกอบการล่ะครับ มีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ส่งผลต่อบรรยากาศลงทุนตอนนี้
มีแน่นอนค่ะ ถ้าเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเห็นปัจจัยอื่น ๆ ผสมผสมกันไป อย่างเรื่องการค้าเนี่ย ข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับ อี ยู ที่ดูเหมือนจะหาข้อสรุปได้แล้ว เกี่ยวกับการเก็บภาษีนำเข้าสินค้ายุโรป สิบห้า เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ช่วยลดความไม่แน่นอนไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม ก็ถือเป็นข่าวดีนิดนึง
ค่ะ แม้ว่าค่าเงินยูโรจะอ่อนตัวลงก็ตามนะคะ เพราะตลาดก็ยังกังวลผลกระทบต่อเศรษฐกิจฝั่งยุโรปอยู่ดี แต่ในขณะเดียวกันการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน อันนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะ ว่าจะมีการขยายเวลาพักรบทางการค้าที่จะหมดเขตวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ออกไปหรือเปล่า จุดนี้ก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงอยู่ค่ะ
อ๋อครับ ก็เหมือนกับว่ามีทั้งเรื่องที่คลี่คลายไปบ้าง แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องลุ้นกันต่อ แล้วตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ลดลงจากเดือนก่อนหน้า หรืออย่างความเชื่อมั่นผู้บริโภค อันนี้ออกมาดีค่ะ แต่ว่าการคาดการณ์ในระยะสั้นกลับดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
อืม
ค่ะ ประกอบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลดลงด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณว่านักลงทุนเริ่มกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจ หรืออาจจะกำลังหาที่ลงทุนที่ปลอดภัยมากขึ้นอะไรทำนองนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้ตลาดกำลังเผชิญแรงกดดันจากหลาย ๆ ทางพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ทั้งเรื่องรอผลประชุม Fed ผลประกอบการที่ออกมาก็ไม่สม่ำเสมอ ความไม่แน่นอนทางการค้า แล้วก็มีสัญญาณเศรษฐกิจที่เริ่มไม่ค่อยชัดเจนอีก
ใช่เลยค่ะ มันเป็นภาวะที่นักลงทุนต้องชั่งน้ำหนักปัจจัยหลายอย่างมาก ๆ พร้อมกันเลย ทั้งปัจจัยระยะสั้นอย่างการประชุม Fed หรือผลประกอบการรายบริษัท กับปัจจัยระยะกลางถึงยาวอย่างทิศทางเศรษฐกิจโลก แล้วก็เรื่องสงครามการค้า ก็เลยไม่แปลกค่ะที่บรรยากาศการลงทุนจะค่อนข้างระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้
เข้าใจเลยครับ พอปัจจัยมันเยอะ แล้วก็ยังดูไม่ชัดเจนแบบนี้ ความระมัดระวังก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่า ในเมื่อ Fed เองก็กำลังรอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจอยู่เนี่ย แล้วหลังจากนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตัวไหน หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่อาจจะกลายมาเป็นตัวชี้วัดทิศทางที่ชัดเจนขึ้นให้กับตลาดได้ อันนี้น่าจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ